สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะ กับคลิป Mid Year Favorites นะคะ คลิปนี้นะคะรวมทุกหมวดหมู่เลย เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ปีนี้low buy นะคะ ใช้ของไม่เยอะเลย ใช้ทีละชิ้นใช้ให้หมดแล้วค่อยเปลี่ยนนะคะ ฉะนั้นก็รวมทุก category นะคะ ทั้ง Beauty Skincare Lifestyle ของใช้ในบ้านนะคะ ที่ชอบรวมๆมาอยู่ในคลิปเดียวเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะแท็กทุกอย่างไว้ให้ในคลิปเหมือนเดิมค่ะ เอาจริงๆ หมวด skincare เป็นหมวดที่เครียดมาก เพราะว่าเราอะทำคลิป empties นะคะ ใน Instagram ไปแล้ว 2 คลิปนะ แล้วเราก็ทิ้งพวกแบบขวดไปหมดเลย โดยที่ลืมคิดว่าเราจะต้องทำ Mid Year Favorites นะคะ ฉะนั้นใครที่อยากจะเก็บตกสิ่งที่เราใช้หมดระหว่างปีนะคะ สามารถไปดู Instagram ได้นะคะ เราจะมีทำคลิป empties ก็คือพวกของที่เราใช้หมดไปแล้วนะคะ แล้วก็มีรีวิวแต่ละตัวเลย นอกจากสิ่งที่พูดไปแล้วนะทาง IG นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาพูดถึง skincare ที่ชอบก่อนละกัน เริ่มต้นเป็นหมวดหมู่แรก อันแรกนะคะจะเป็นตัวนี้ Perricone MD นะคะ ตัวนี้จะเป็น Intensive Pore Minimizing Toner นะคะ ซึ่งจริงๆตอนที่ได้มาไม่ได้คาดหวังอะไรเลย เพราะว่าปกติรู้สึกว่าโทนเนอร์เป็น product ที่เราใช้แล้วก็ไม่ได้เห็นผลลัพธ์ที่มันว้าวขนาดนั้นสำหรับ Perricone MD นะคะ ไม่เคยใช้เลย แต่ว่าเอาจริงๆ packaging ก็คือดูเป็น skincare ที่ฉันจะใช้มากนะคะ มีความธรรมชาติ มีความหอมอ่อนๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันฉุนหรือว่าอะไรนะ แล้วเราอ่ะก็ใช้กับสำลีนะคะ หลังๆหน้าตัวนี้จะเป็นตัวแรกเลย เช็ดผิวก็รู้สึกว่าปกติเราก็เป็นคนล้างผิวสะอาดอยู่แล้วเนาะ แต่พอได้เช็ดอีกทีนึงอ่ะก็รู้สึกว่าผิวมันได้รับการปฏิบัติมันรู้สึก fresh นะคะ ด้วยกลิ่นอะไรด้วยแหละ แต่ว่าอันนี้เริ่มใช้ควบคู่กับการทานอาหารเสริมเนาะ ก็รู้สึกว่าผิวดีมากเลย แล้วรู้สึกว่าผิวเปล่งปลั่งอ่ะอาจจะมาจากอาหารเสริมนะ แต่ว่าเรื่องแบบรูขุมขนต่างๆใดๆอ่ะ ความ smooth ความสม่ำเสมอของสีผิวแล้วว่าตัวนี้อาจจะมีส่วนช่วยนะ เพราะว่าเราเคยลงตอนที่เราได้รับอ่ะ ก็มีคน DM มาว่าแบบตัวนี้ดีมากใช้แล้วรูขุมขนเล็กลงนะคะ เรารู้สึกว่ามันช่วยเรื่องความเรียบเนียนนะ ใครที่แบบผิวมันแล้วรู้สึกว่ามีปัญหารูขุมขนตัวนี้นะคะ ก็แนะนำต่อมานะคะ skincare จากแบรนด์ Fresh นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวดังของเขานะคะ ก็คือเป็น Soy Face Cleanser นะคะ คือจะบอกว่าเรื่อง texture ก็ดีแล้วนะ แต่ว่ากลิ่นอะคือแบบมันดีมากจริงๆ คือไม่รู้ว่าทำไมไม่เคยใช้ เคยใช้แต่ตัวโทนเนอร์ที่มีกลีบกุหลาบนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยได้มาลองแล้วคือแบบดีมาก กลิ่นมันจะมีความแบบดอกไม้ดอกไม้ คือ texture เขาจะเป็นแบบนี้เนาะ มีลักษณะแบบเจลเจลแล้วก็สีใสแบบนี้นะคะ ตัวนี้ความว้าวของมันคือมันสามารถใช้ได้ 3 แบบนะ ก็คือสามารถใช้แบบแห้งได้ สามารถใช้แบบเปียกได้ แล้วก็สามารถใช้ควบคู่กับมาสที่เป็นโคลนได้ด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะใช้แบบไหน ตัวนี้คือสามารถ remove makeup ได้ทุกคน คือสามารถลงที่ผิวนวดๆๆๆนะคะ พวกแบบ eye makeup สามารถออกมาได้เลย คือตัวนี้เรามีโอกาสไปอีเวนต์กับทางแบรนด์ด้วยเนาะ คนที่ไปงานบางคนคือเขาก็ลอง remove จริงๆ คือแบบมาสคาร่าก็เอาออกอะว้าวมากเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าล้างเสร็จแล้วอะผิวมันมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะเราว่าน่าจะเหมาะกับคนแบบผิวผสมผิวแห้งอะไรเงี้ยสำหรับเราที่เป็นคนผิวมันอะเรารู้สึกว่าใช้แล้วมันก็ยังเลิศมากเลย เพราะปกติเวลาเราล้างหน้า เราจะเป็นคนที่แบบ ขอบหน้าอะไรเงี้ยกรอบหน้าจะค่อนข้างแห้งนะคะ แต่ตัวนี้คือไม่เป็นเลยใช้แล้วรู้สึกว่าไม่ต้องรีบไปลงโทนเนอร์ลง essence อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือเลิศมาก อีกอันนึงนะคะที่พูดไปแล้วทาง IG แล้วก็เคยติด favorite ไปแล้วนะคะ ก็คือ CeraVe Moisturizing Lotion นะคะ ตัวนี้เป็นแบบครีมกันตายที่ใช้ง่ายมากๆนะคะ หลอด 50 กรัมนะคะ ก็คือพกพาสะดวกด้วย แล้วก็มันใช้ควบคู่กับแบบ skincare ที่มี active ingredient ได้นะคะ รู้สึกว่ามันจะไม่ไปตีกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะตัวนี้ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ คนแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ ก็เป็น moisturizing lotion แบบสามัญประจำบ้านแล้วกันนะคะ คือมีติดไว้ตลอด ต่อมานะคะ อันนี้ ใช้จนตัดหลอดนะคะ กับครีมกันแดดของ Skintoo อันนี้รู้สึกว่าแบบ texture มันดี เราจะใช้เป็นแบบ everyday sunscreen เนาะวันที่แบบเราทำงานอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น SPF 50บวก PA 4บวกนะคะ เวลาเราใช้อ่ะเราจะรู้สึกว่ามันให้ความแบบ glowy เนาะผิวเราอ่ะ วันที่เราไม่ได้ลงรองพื้นไม่ได้ลง cushion อย่างเงี้ยเราทาแค่นี้อย่างเดียวเราก็รู้สึกว่าหน้าเรามีความ glow แต่มันไม่ได้แบบมันเมือกนะ มันก็จะมีความรู้สึกว่าผิวมันดูสวยอ่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปลงอะไรนะคะ คนที่ผิวมันอาจจะลงแป้งใน T-zone นะ ให้มันรู้สึกว่าแบบไม่ glow จนเกินไป แต่โดยรวมคือดีเลยนะคะ ชอบ texture แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะกับเป็น everyday sunscreen นะเนื้อไม่หนักไป แล้วก็ถึงจะทาควบคู่กับ makeup ก็ไม่ตีกันด้วย ขออภัยในความแบบไปไปมาๆนะคะ อันนี้เป็นเซรั่มนะคะ ที่ชอบมากคือชอบมาตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วนะคะ ตัวนี้เคยติด favorite เหมือนกัน แต่ว่าที่เคยติดจะเป็นสูตรเก่านะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะ จะเป็น Shiseido Ultimune 4.0 นะคะ ตัวนี้จะเป็น Power Infusing Serum คือฉัน love ตัวนี้มาตั้งแต่รุ่นที่แล้วอยู่แล้ว แล้วก็ตอนที่เริ่มใช้ขวดนี้แอบกลัวว่าแบบเอ้ยจะชอบเท่าสูตรเก่าไหม เพราะว่าสูตรเก่าอ่ะคือใช้ตั้งแต่สัปดาห์แรกเรารู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยผิวฉันมันเปลี่ยนไป มันดูดีมีออร่าผิดปกตินะคะ แต่ว่าพอได้ใช้รุ่นนี้ก็รู้สึกว่ายังเลิศเหมือนเดิม คือเขาปรับเรื่องส่วนผสมนะคะ แต่ว่าความดีงามยังเหมือนเดิม คือใช้ได้ทั้งเช้าเย็นคือไม่หนักเกินไปนะคะ texture ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีความบางเบานะคะ คือเราอ่ะเป็นคนที่แบบกลัวการใช้เซรั่มตอนกลางวัน เพราะว่ารู้สึกว่าแบบบางทีมันทำให้หน้ามันในช่วงบ่ายนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยใช้แบบเบามือนะ แล้วก็ทาตามด้วยกันแดดนะคะอยู่ได้ทั้งวันนะคะ แล้วก็ใช้ตอนกลางคืนก็คืออาจจะโบกมากกว่าปกตินิดนึง เพื่อให้ดูแลผิวอย่างล้ำลึกนะคะ ก็ตัวเนี้ยใครที่เป็นคนผิวผสมผิวมันนะคะ แนะนำมากๆ เรารู้สึกว่าแบบเราใช้แล้วมันเห็นผลตั้งแต่ week 2 week แรกเลยอะในความที่แบบผิวมันดูแข็งแรง ผิวมันดูแน่น ผิวมันดูแบบเปล่งปลั่งแบบที่เราอธิบายไม่ถูกอะใครที่เป็นแฟน Ultimune เหมือนกันนะคะ ลองคอมเมนต์บอกกันด้านล่างหน่อยว่าแบบใช้แล้วผิวมันเป็นไง ต่อมานะคะ skincare ชิ้นสุดท้ายแล้วกับตัว Madara Retinol Alternative Plant Eye Serum นะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ใช้สำหรับรอบดวงตาที่เป็นเซรั่มอันแรกของเราเลยนะ ปกติจะใช้เป็น eye cream มาตลอด แต่ว่านี่ตัวนี้นะคะ คือใครที่ไม่ชอบอะไรเหนอะเหนอะหนาๆเนี่ยตัว Eye Serum นี้ก็เป็น alternative ที่ดี เพราะว่ามันซึมง่ายมากๆ คือบางทีอะครีมที่มันค่อนข้างหนักอะเนาะกว่าเราจะแบบนวดให้มันซึมมันแอบน่ารำคาญนิดนึง แต่ว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่ได้ต้องการการดูแลแบบล้ำลึกอะอาจจะอยากดูแลเรื่องความชุ่มชื้น แล้วก็เรื่องรอยคล้ำต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็ดีเลยคือเราอะจะใช้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะ แต่ว่าส่วนตัวเป็นคนที่แบบอาจจะไม่ได้ริ้วรอยเยอะอยู่แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าเวลาเราได้ทา eye cream อะมันเป็นการช่วยกันลดบวมไปในตัวด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหา eye serum ที่แบบบางเบานะคะ ตัวนี้ก็ได้มาจาก The Beauty Club นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้วย ก็ทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะ ได้มาจาก Beauty Craze นะคะ ใน IG เขาจะชื่อ BTC Bangkok นะคะ สามารถไปดูได้ มีproduct ที่เป็น niche เยอะมากๆนะคะ ต่อมานะคะจะเป็น Body Care ละกันนะคะ มาด้วยกัน 2 ตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็น Ingu Glowing Pineapple Body Wash นะคะ เป็น Body Wash ที่ใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันช่วยมากๆเลยอะใครที่แบบเป็นสิวเป็นแผลที่หลังแล้วมันทิ้งรอยด่างดำเอาไว้นะคะ อย่างเราเป็นสายออกกำลังกายใช่ไหมช่วงที่มันหน้าร้อนหรือว่าช่วงที่แบบเราออกกำลังกายหนักๆแล้วเหงื่อเยอะๆบอกตรงๆว่าแบบผื่นชอบขึ้นหลังสิวชอบขึ้นหลังนะคะ ตัวนี้ช่วยมากๆเลยเราอะใช้ตัวนี้ควบคู่กับการไปหาหมอเพื่อเลเซอร์หลังนะคะสำหรับเราเราทำที่ XO Clinic นะคะ เพราะว่าอยู่ในโซนที่พักเนาะแล้วก็คุณหมอน่ารักพนักงานน่ารักมากๆทำกับที่เนี่ย2คอร์สติดนะคะ ก็ช่วยมากๆในเรื่องแบบความเนียนของผิวแล้วก็เรื่องแผลที่เคยเป็นที่หลังนะคะ แล้วก็คุณหมอเอาจริงๆคุณหมอแนะนำแบบไม่กักเลย คือที่คลินิกอะเขาก็มีขายสเปรย์ที่เป็นแบบ BHA กรดต่างๆ ที่ช่วยเรื่องกระจ่างใสด้วยเนาะแต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าจริงๆ shower gel ก็สามารถลองปรับไปใช้ได้นะ คุณหมอบอกอันเนี้ยก็ดี ซึ่งเราใช้แล้วเรารู้สึกว่าทำควบคู่กันไปเนาะตัวเนี้ยมันช่วยผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ไปเลเซอร์ด้วยเพื่อดูแลให้มันตรงจุดมากขึ้นนะคะ ก็รู้สึกว่าช่วยมากๆ เรื่องแผลสิวที่หลังอะคือดีขึ้นมากๆนะคะ ตอนนี้ก็แบบสามารถใส่sport bra ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ก็ใครที่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวลิงก์คลินิกไว้ให้ด้านล่างด้วย อีกตัวหนึ่งนะคะที่ชอบมากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็น deodorant นะคะสำหรับใช้ใต้วงแขน เราอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเนาะปกติจะใช้ที่เป็นแบบเชิงสารส้มนั่นแหละเรารู้สึกว่าอันนั้นอะใช้แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ว่าอันนี้ได้ตัวนี้มาทดลองนะจาก Kiehl's นะคะ ตัวนี้จะเป็น Over and Under Cream to Powder Deodorant นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะครีมเนาะแล้วเราก็ใช้ทาตรงใต้วงแขนได้เลย ตัวนี้ชอบมากๆคือกลิ่นของเขา เขาเป็นกลิ่นที่signature มากๆ บอกไม่ถูก มันหอมแต่มันไม่ได้แบบหอมหวานหรือว่าหอมสดชื่น มันจะมีความแบบมันละมุนอะบอกไม่ถูก แล้วก็ต้องเบามือนิดนึงในการใช้นะ ไม่งั้นอาจจะเป็นคราบนิดนึง แต่ส่วนตัวชอบนะ แล้วก็คือน้องสยบกลิ่นได้ดี แล้วก็กลิ่นหอมค่ะ มาในหมวดหมู่ makeup กันบ้างนะคะ มีมาไม่เยอะเลย เพราะว่าของเปลี่ยนไปไม่เยอะ อย่างพวกแบบรองพื้นไม่เปลี่ยนเลย มีพวก eye shadow eye palette concealer ก็ยังใช้อันเดิมๆนะคะ เพราะพวกเนี้ยอย่าง palette ตา มันใช้ได้ประมาณ 2 ปีเนาะ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ พูดถึงสิ่งที่เปลี่ยนละกัน อะไรที่เราใช้เยอะสุดนะในการแต่งหน้าบอกเลยว่าคือคิ้วกับแก้มแล้วก็ปากสองตัวที่อยากพูดถึงอย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นลุคแบบละมุนละมุนตุ่นๆนิดนึง อันนี้จะเป็นลุคแบบสดใสใช้แล้วแบบดูหน้า bright นะคะ อันนี้จะเป็นของ 3CE นะคะ จะเป็น blush lighter สี Midi Hype นะคะ ถ้าอย่างที่เห็นอ่ะคือตลับน้องอ่ะ จะแบ่งเป็นอย่างนี้นะคะสองฝั่ง อันนี้จะเป็น blush อันนี้จะเป็น highlighter ซึ่งเวลาเราปัดอะเราก็จะปัดแบบรวมไปเลยนะคะ มันก็จะได้แก้มที่ค่อนข้างแบบ glowy นิดนึง แต่มันก็ไม่ได้แบบโหวาวขนาดนั้นนะ แต่เรารู้สึกว่าเออมันเป็นสีที่น่ารักอะคือใช้ออกมาแล้วรู้สึกว่าได้ลุคที่ดูสดใสเนาะ หรือว่าแต่งหน้าแนวธรรมชาติที่อยากให้หน้าดูสดชื่นดู bright นะคะ เราก็จะเลือกใช้อันนี้ ค่อนข้างเป็นสี everyday เลย อีกตัวหนึ่งนะคะ Laura Mercier อันนี้จะเป็นตลับที่เขาออกมาช่วง Chinese New Year นะ ตลับธรรมดารู้สึกว่าจะเป็นสีน้ำตาลปกตินี่แหละ แต่ดู อันนี้คือใช้จริงสุดๆนะคะ อันนี้บุ๋มไปเยอะแหละ อันนี้จะเป็น blush สีดังของเขานะ คือสี ginger เพิ่งได้ลองตอนที่ไปเรียนแต่งหน้าที่เคาน์เตอร์ Laura Mercier นี่แหละ แต่จะบอกว่าแบบเอ้ย ตั้งแต่ใช้มาคือแบบติดใจมาก ช่วงที่ได้มาแรกๆนี่คือใช้ทุกวี่ทุกวัน มันเป็นสีที่แบบ คือมันต้องใช้แบบการปัดเยอะนิดนึงนะ แต่สีมันจะละมุนมาก คือค่อยๆ layer ลงไปนะคะ แบบเราจะปัดทีนึงใช่ไหม แล้วก็ค่อยย้ำจุดที่เรารู้สึกว่าแบบเออเราอยากที่จะให้มันเด่นอ่ะอีกทีนึงนะคะ จริงๆ blush เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเหมือนคนเขาก็ไม่ค่อยถามกันเนาะ เพราะมันอาจจะไม่ได้เด่นเหมือนสีปากสีตาอะไรเงี้ย แต่ว่าเวลาปัดอันเนี้ยคือคนถามจริงว่าแบบเฮ้ยสีอะไรทำไมมันดูละมุน แล้วมันก็แบบไม่ได้โทนโดดส้มจนเกินไป มันมีความ nude nude บางอย่างนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเออเวลาแต่งแล้วลงตัว คืออันเนี้ยจะเป็นลุคธรรมชาติก็ได้ หรือว่าจะเป็นลุคแบบ smoky ปัดอันเนี้ยก็ยังสวยอยู่ มันไม่ได้ดูเยอะเกินไปนะ ก็แนะนำนะคะ อีกอันนึงนะคะ เป็นอันที่เพิ่งเริ่มใช้ได้2 week แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากเลยอะคือหลาย ๆ คนจะรู้เนาะว่าเราอะเป็นคนที่แบบคิ้วดำมาก ๆ แต่ว่าเวลาเราเขียนคิ้วอะเราชอบเขียนสีน้ำตาล ฉะนั้นนะมันจะต้องปัดขนคิ้วด้วย แล้วก็อันเนี้ยเป็น product แบบ 2 in 1 นะคะ อันนี้เป็นของ Artistry คือจริงๆ Artistry ก็เป็นแบรนด์ที่หลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูผู้ใหญ่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเอ้ยได้มาลองใช้นี้แล้วชอบมาก เป็นน้ำตาลที่ออกอมเทานิดนึงเนาะ แล้วหัวเขาจะเป็นแบบนี้ คือมันก็เขียนง่ายอยู่นะ เราว่าเนื้อมันค่อนข้างที่จะแบบ control ง่ายอะอยู่กลางๆ ไม่ได้แข็งไปไม่ได้นุ่มไปนะคะ แล้วก็เขียนรู้สึกว่ามันถนัดมือดี แม้ว่าน้องจะอ้วนๆ คือตอนแรกอะสั่งไปไม่ได้รู้ว่ามีอีกด้านหนึ่งด้วย คือนึกว่าเป็นดินสอเขียนคิ้วเฉยๆ 900 กว่าบาทก็แอบรู้สึกว่าเออราคาก็สูงอยู่นะ แต่ว่าอยากลองใช้เนาะ พอได้มาปุ๊บ เฮ้ย ที่น้องราคา 900 กว่าบาทมันอาจจะเป็นเพราะอันนี้ก็ได้ เพราะว่าจริงๆ แค่ไอ้ตรงมาสคาร่าปกติเขาก็ขายกันประมาณ 300-400 แล้วเนาะได้มาคือ happy มาก แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะหมดพร้อมๆกันไหมนะ คิดว่าตัวมาสคาร่ายังไงก็ยังสามารถใช้ไปได้อยู่นะคะ แม้ว่าฝั่งดินสอจะหมดแล้วอะแต่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ง่ายเวลาพกเราก็พกแท่งเดียวเนาะใครที่คิ้วน้อยแบบเราอะบางทีมันจะมีอุบัติเหตุที่แบบเล่นกับหลานอยู่แล้วแบบเอามือมาปัดอะไรเงี้ยหางคิ้วหายอย่างเงี้ยก็สามารถพกน้องคนนี้ไว้ได้เลยนะ เรารู้สึกว่าตอบโจทย์และสีคือถูกต้องมากๆ ต่อมานะคะ ชิ้นสุดท้ายของ makeup นะก็คือลิปของ kiko จะบอกว่าตัวเนี้ยได้มาด้วยความบังเอิญเพราะว่าเราอะชอบลิป kiko มากที่เป็น gloss ใสนะคะ แล้วเราอะใช้จนหมดแล้วก็รู้สึกว่าโอเคต้องกดสั่งนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยกดมาผิดอัน อันนี้จะเป็นรุ่น Plumping Effect Lip Cream นะคะ สี Transparent ซึ่งเรานึกว่ามันเป็นสีใสแต่เปล่าค่ะ มันเป็นสีขาวๆแบบนี้ จริงๆก็ทาอยู่ด้วยนะ ทาทับลิปสีอีกทีนึง คืออันเนี้ยด้วยความที่เขาเป็น plumping lip เนาะ มันก็จะให้ความรู้สึกเย็นยาวนานอยู่นะ ทาแล้วก็จะมีความแบบจือเบาๆ แต่เราว่า signature ของลิป kiko อะมันคือความวาว เขาจะทำให้สีลิปมันดูละมุนขึ้นอะเวลาเราทาเราจะทาแค่กระจับด้านบนนิดนึง แล้วก็ตรงด้านล่าง มันจะให้เอฟเฟกที่แบบเอ้ยปากมันดูอวบอิ่ม ปากมันดูจุยซี่ เวลาเราทาเราจะทาสีปากให้ดูสดกว่าปกตินิดนึง แล้วก็เวลาทาพวก gloss ของ kiko ทับอะมันจะทำให้สีมันดูละมุนขึ้นอ่อนลงอะไรประมาณนี้ ก็จะใช้เวลาในการแบบปรับตัวนิดนึงกับการลงสี base นะคะ กว่ามันจะแบบลงตัว แต่ว่าได้มาแล้วรู้สึกว่าชอบมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปกด gloss สีใสมาเพิ่มนะ เพราะว่าอันนั้นก็ยังต้องการอยู่ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากมาป้ายยาคือ Active Wear ที่ชอบ แต่ว่าเอามาแค่ชิ้นเดียวนะ เพราะว่าเอาจริงๆ คือแบบก็ชอบหลายแบรนด์ แต่ว่าเหมือนอาจจะแบบโพสต์เยอะแล้วใน Instagram นะคะ อยากจะหยิบชิ้นที่ไฮไลท์สำหรับเรามาแล้วกัน กับตัวนี้เลย Waking Bee นะคะ เรารู้สึกว่าตัวนี้คือได้มาแล้วชอบมาก รุ่นนี้นะคะจะเป็นตัว Signature Bra ของเขาที่มันแบบเราว่ามัน low cut นิดนึงเนาะแล้วมันเป็น V cut ด้วยอะเนี่ยด้านหน้าเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ อย่างแรกเลยคือสี powder pink คือแบบสวยมาก อันนี้เราใส่ไปอีเวนต์ของ Fresh เนาะ ซึ่งแบบ CI มันถูกต้องมาก ๆ แล้วเราเองอ่ะไม่เคยใส่ Active Wear ที่สีหวานขนาดนี้มาก่อน ซึ่งเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันใส่แล้วมันขับผิวมากเลยอ่ะ วันนั้นคือคนทักเรื่องชุดเยอะมากนะคะ มี DM มาถามเยอะมาก แล้วก็เวลาไปอีเวนต์เองคนก็ถามว่าแบบอุ้ยอันนี้ชุดนี้ของอะไร เพราะว่าเราใส่คู่กับตัวเลกกิ้งขายาวด้วยนะ แต่ว่าตัวนี้คือแบบสำหรับสาวคัพ A ทั้งหลายอะใส่แล้วมันดูมีหน้าอกมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ด้านในเขาก็จะมาพร้อมกับฟองน้ำที่มันแอบเสริมทรงให้นิดนึง คือใส่แล้วหน้าอกสวยอะอยากให้ลองมากๆนะคะ สาวคัพ A คัพ B คือใส่แล้วเราจะรู้สึกว่าแบบ เสริมความมั่นใจขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็มันไม่ได้แบบโป๊จนเกินไปอะเรารู้สึกว่าเราก้มเล่นพิลาทิสมันก็ยังโอเคอยู่นะ เพราะว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เป็นบราจิ๋วขนาดนั้นอะเหมือนท่อนล่างมันก็ยัง cover เนื้อหนังเราพอที่จะรู้สึกว่ามันยังให้ support ที่ดีกับเราอยู่ ต่อมานะคะ โปรตีนที่ชอบนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเคยติด favorite ไปหรือยังแต่ว่ากินมาเป็นปีแล้ว รู้สึกว่าโปรตีนรสกาแฟเนี่ยเรา ให้แบรนด์นี้แบรนด์เดียวเลย คือ plantogenic นะ คือเป็นโปรตีนพืชที่สากน้อย แล้วก็รสชาติละมุน เรารู้สึกว่าไม่ต้องไปชงกับนมอะ่ะ คือชงกับน้ำเปล่า ใส่น้ำแข็งคืออร่อยแล้วเลย มีอยู่ช่วงหนึ่งคือติดแบบติดมาก ต้องกินทุกวัน นี่ดูเหลือแค่นี้แล้ว อันนี้กระปุกที่ 3 แล้ว ใครที่รักโลกนะคะ สามารถซื้อแบบ refill ได้ ดิฉันก็ซื้อแบบ refill เหมือนกัน ใครที่แบบอยากจะเสริมโปรตีนให้เยอะขึ้นในปีนี้นะคะ ก็สามารถไปดูกันได้นะ เป็นรสที่เราชอบที่สุดละของ plantogenic ต่อมานะคะเป็นเกี่ยวกับเครื่องดื่มเหมือนกันละกัน ขออภัยในกาแฟที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ อันนี้จะเป็นแก้วจาก Nespresso นะ เป็นแก้ว Take away ที่แบบชอบมาก คือเพิ่งได้มานะคะ เรารู้สึกว่ามันปิดแน่นหนาดี แล้วไซส์ก็กำลังดีสำหรับใส่เครื่องดื่มเย็นนะ ใส่น้ำแข็งปุ๊บกดกาแฟสามารถออกจากบ้านได้เลย เพราะว่าน้องมีที่ปิดหลอดให้ด้วย ไม่กระชอกใดๆนะเห็นปะมันจะมีจุดที่แบบสามารถกรึบลงไปได้ นี่ หุยมัน Amazing มาก คือฉันชอบ เพราะว่าแบบเป็นแบบ productive girl เนาะ บางทีต้องเดินทางหอบของเอง จะให้ฉันมาถือแก้วกาแฟ แล้วก็แบบมีหลอดอย่างเงี้ย ส่วนมากมันจะหกทุกคน เวลาเราออกจากบ้านเราก็อยากที่จะแบบคล่องตัวมากที่สุดนะคะ ตัวนี้สามารถใส่กระเป๋าไปได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะหกใดๆ แล้วก็ถึงที่หมายปุ๊บแล้วก็แกะออกมา โอ้โห ง่ายดายชีวิตดีนะคะ ก็แนะนำให้มีมากๆ โดยเฉพาะคนที่มีเครื่อง Nespresso อยู่แล้วนะ คือแบบมันทำให้การเอากาแฟออกไปนอกบ้านมันง่ายมากๆเลย ต่อมานะคะ นี่เลย อันเนี้ยจะบอกว่าเป็นอะไรที่ไม่ practical เลย แต่ว่าสวย คืออันเนี้ยได้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ จากนินนิน Blacklist Secret มา แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันน่ารักมาก เป็นอะไรที่ฉันจะไม่ซื้อเองแน่นอน เพราะว่าเวลาดิฉันซื้ออะไรอ่ะ ฉันจะนึกถึงการใช้งานเป็นหลักว่า เอ้ย ถ้าแก้วอ่ะไซส์นี้เอาไปกินอะไรถามหน่อย ไวน์ฉันก็ไม่ดื่ม แอลกอฮอล์ฉันก็ไม่ดื่ม อันเนี้ยคือได้เอามาใช้คืออะไรรู้ป่ะ เอามาใส่วิตามิน รอกินตอนเช้า ก็คือเราอ่ะจะกินวิตามินหลังทานข้าว เราก็จะเอาวิตามินทั้งหลายแหล่หลายเม็ดที่เราอยากกินอะเอามาใส่ปุ๊บแล้วเราก็ตั้งรอไว้ เหมือนเป็นที่ใส่ยา <laughs> ถามว่าใช้ดื่มน้ำเปล่าได้ไหม ก็ได้ แต่ว่าสองอึกหมด แต่ว่าใด ๆ คือตั้งตรงไหนก็สวย คือมันมีความปุ๊กปิ๊กน่ารักอะคือแค่เห็นก็ชื่นใจ บางอย่างแล้วก็รู้สึก happy ที่เพื่อนซื้อมาให้เรา เพราะเราไม่มีวันซื้อเอง แต่ถามว่ามีในบ้านแล้ว happy ไหม happy มาก อันนี้จะเป็นของแบรนด์ไทยนะคะ ชื่อว่า Sardines คือดูดิ color combo มันแบบน่ารักมาก ตั้งไว้ตรงไหนคือแบบน่ารักไปหมด อันนี้จริงๆแล้วเป็นแก้วไวน์นะคะ ใครที่เป็นสายดื่มก็สามารถไปดูได้ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Mid Year Favorites เอามาป้ายยาเยอะมากๆนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้นะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย